พูลวิลล่าติดหาดชะอำที่ราคาดีที่สุด lapaya poolvilla มีให้เลือกตั้งแต่ 1 ห้องนอนถึง 4 ห้องนอน หรือจะจัดเป็นกรุ๊ปก็เหมาะมากๆเลยนะคะ เพราะเรามีรวมทั้งหมด 6 หลังค่ะ รวมทั้งหมด 14 ห้องนอน พักได้สูงสุดถึง 40 ท่านเลยนะคะ หลังนี้จะเป็นแบบ 1 ห้องนอนนะคะ มีเตียงขนาด king size 1 เตียงและ 3 ฟุตครึ่ง 1 เตียงค่ะ พักได้ถึง 3 ท่านนะคะ เหมาะกับการมาพักผ่อนกับคู่รักหรือเพื่อนสุดซี้แบบส่วนตัวสุดๆเลยค่ะ หลังต่อมาจะเป็นแบบ 2 ห้องนอนนะคะ ห้องแรกจะเป็นเตียงขนาด 6 ฟุต 1 เตียงค่ะ และห้องที่ 2 จะเป็นเตียงขนาด 3 ฟุตครึ่ง 2 เตียงค่ะ หลังนี้จะพักได้สูงสุด 6 ท่านนะคะ จะมีห้องนั่งเล่น 1 ห้องและห้องครัวพร้อมอุปกรณ์ครบค่ะ หลังต่อมาจะเป็นแบบ 3 ห้องนอนนะคะ ขนาดเตียง 3 ฟุตครึ่ง 2 เตียงค่ะ จะมี 2 ห้อง และเตียงขนาด king size 1 ห้องนะคะ พักได้ถึง 8 ท่านเลยค่ะ มีสระว่ายน้ำริมทะเลติดหาดส่วนตัว บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ และหลังสุดท้ายจะเป็นแบบ 4 ห้องนอนค่ะ มีเตียง twin ขนาด 3 ฟุตครึ่ง 2 ห้องค่ะ และเตียงขนาด king size 2 ห้องนะคะ 1 ห้องนั่งเล่นและห้องครัวมีอุปกรณ์ครบครัน พร้อมลานสนามหญ้าขนาดใหญ่ติดทะเล มุมถ่ายรูปสวยๆ playground และของเล่นสำหรับเด็กอีกด้วยนะคะ เดินทางเพียง 2 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ เพื่อการพักผ่อนอย่างสมบูรณ์กับครอบครัวและคนที่คุณรัก บอกเลยว่าห้ามพลาด จองกับเราได้ที่พัก 100% ให้บริการมามากกว่า 6 ปี มั่นใจจองสแกน QR Code แอดไลน์หรือสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ banpakpoolvillathailand.com ค่ะ